างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพำกบมันก็ร้องแงมแงม ระจนไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงหัวใจ ของข้าแม่ดอกสโน บ้านนาว้ายฝนตกโอ้ยเย็นซุ่มซ่ำ เย็นเย็นซุ่มซ่ำฉันชอบเหลือเกินฝนตกฝนตก โอ้โห รอนานแล้ว ฝนเพิ่งจะตกให้สะใจวันนี้เองค่ะ เอฟ ซี ฉันก็รออยู่หมาไปไหนหมด ฉันไปอยู่ตึกก่อนนะฝนตกเนี่ยนะคะ กลับไปอยู่ตึกก่อนถอยถอยถอยหลัง ถอยหลังเข้ากลับตึกก่อน นี่ค่ะเดินทะลุถึงกันได้เลย เฮ้ย ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ก็อยากจะ <laughs> เอลเจ โอ้ยฉันอยากเล่นน้ำฝนเด้ เฮ็ดจังไหนฉันสิได้เล่นน้ำฝนเนี่ย โอ้โหดูสิเนี่ยฝนน้ำไหลแรงมากโอ้โหดูสิ ฝนเอ้ยทำไมจึงตกแงบแงบ บอกว่าฝนตกพอกบมันร้องเรียกฝนจากฟ้า ป่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านมั่งฝนตกเป็นยังไงนะ อันนี้หลังบ้านนะคะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งติดถนนมั่งฝั่งหน้าตึกกันนะคะ เราออกทางลัดเลยค่ะเดินเข้าออกทางลัดเลยน้ำไหล หมาเหมือเข้าอู่หมดแล้ว บอกว่าฝนเอ้ยทำไมร้องไห้มันรังน้ำตาก็ว่าหัวใจ ของข้า อืมนะนะแม่ดอกสะเดาไว้ฟ้าร้องอึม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  <laughs> เออค่อยยังชั่วหน่อยค่ะร้อนเหลือเกินอยู่ได้แต่ในห้องแอร์ฝนตกนี้จะได้แบบว่าไม่ ไม่ต้องอยู่ห้องแอร์ตอนกลางวัน เอฟ ซี นะอยากได้อากาศบริสุทธิ์นะเออ อากาศผ่องๆลมฟ้ามาไม่ใช่โอ้ยนี่แต่แอร์ก็ไม่มาล้างเท้าก่อนอุ้ยเย็นฉ่ำเลยค่ะ เอฟ ซี เย็นฉ่ำเลย โอ้สันชอบมากเลยเย็นฉ่ำเย็นฉ่ำ โอ้ยฝนเย็นอย่างนี้น่าเล่นไป เอฟ ซี เข้าไปแลเล่นน้ำฝนกันบ้า ฝนอย่างนี้เดี๋ยวเป็นไข้หรือเปล่าอยากเล่นจังเลยวะ นี่ค่ะเดินตากฝนนี้เนาะฟ้าจะผ่าหรือเปล่าสาบานไว้เยอะ <laughs> โอ้ยสิเลนน้ำฝนกับย่านสาบานไปหลายย่านค่ะย่าน <laughs> ตุรันตุรันเข้าบ้านเข้าบ้าน สาบานไว้เยอะมึงอันตรายอึ่งน้อยใครสาบานไว้ก็เข้าบ้านก่อนนะคะฝนตกฝนตก